วันที่สองกรกฎาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้ลุงกำลังสารวนอยู่ก่อนแก้ปัญหา เครื่องยนต์รถ มาสด้า บี ที ห้าสิบ เอ่อ เครื่องมันดับที่ สามพันสองร้อย รอบ ยังแก้ไม่ตก ลุงได้ทำการซื้อ แมปเซนเซอร์ ตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ไม่หายนะครับ อืม สวิตช์ท้ายรางตัวนี้ลุงก็ซื้อมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะ เอ่อ ว่าจะไปเปลี่ยนที่อู่นะครับ ทีนี้ลุงก็ เอ่อ มาดู เอ่อ อาการของมันนี่คือไม่ ไม่มีไฟโชว์นะ ไฟ engine ไม่โชว์ แต่ว่ารอบ สามพัน รอบ สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยมันจะดับโดยประมาณนะ บางทีก็ขึ้นไป สามพันห้าร้อย ไม่แน่นะครับ อ่า ตอนนี้ลุงก็เลยแยกปั๊มน้ำมันเนี่ย ปั๊มตัวเนี้ย อ่ะ ไอ้ปั๊มหัวไส้กรองเนี่ย กดลงไปเนี่ย มันเบาหวิวเลยเนี่ย กดมัน มันไม่ได้หนักนะ มันเบา แสดงว่ามีอากาศอยู่ แล้วก็กดให้มันตึง แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ลองเร่งเครื่องดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันเร่งเครื่องได้ถึง สี่พันห้าร้อย รอบถึงจะตัด ไอ้สาเหตุที่มันตัดเพราะว่าไม่มีคนมาแยกน้ำมันตรงนี้ต่อ เพราะลุงทำคนเดียว เวลาน้ำมันมันขาดมันก็จะดับ นี่หมายความว่ามีอากาศ ลุงสันนิษฐานนะ มีอากาศรั่วเข้าไปในระบบทางด้าน suction line นะ ของไอ้ตัวปั๊มโซล่าซึ่งอยู่ข้างล่าง ปั๊มโซล่ามันจะอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ที่ไฟส่องนะ เออ เห็นไหมในที่เป็นไอ้ขาวๆเล็กๆ อ่า มันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะ ไอ้ปั๊มโซล่าเนี่ยนะ มันก็ เอ่อ ถ้ามันเก่าแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันหลวมนะครับ หลวมหรือไม่ก็ เอ่อ สายนะ สายน้ำมันเนี่ย มันใส่ไม่แน่น ขันไม่แน่น มันต้องมีการลิกหรือรั่วอากาศเข้าไปในระบบเส้นท่อด้าน อ่า low pressure หรือด้าน suction นะนะครับ ทำให้แรงส่งทางด้านขาส่งเนี่ยมันมีอากาศเจือปน เมื่อมีอากาศเจือปนอยู่แล้วเข้าไปในหัวฉีดเนี่ย ความดันก็ไม่ได้ตามสเปค อืม เวลาเครื่องยนต์หมุนรอบจัดๆเนี่ยมันก็วูบดับ ทำนองนี้นะ อาการนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยเดินทางไปต่างจังหวัดที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย ไอ้น้ำมันมารั่วออกมาที่คอปั๊ม คอปั๊มแจ็คเนี่ยตัวนี้นะฮะ มันเครื่องยนต์ก็จะดับเหมือนกันแต่ว่าไฟ engine ไม่โชว์นะ อาการเดียวกันเลย อ่า แต่วิ่งด้วยความเร็วสูงไม่ได้ ต้องประคองรถด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ด้วยความเร็วรอบขนาดนี้ที่เกิน สามพัน รอบมันวิ่งได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะ แต่ลุงก็ไม่มั่นใจ ไม่กล้าเดินทางก็จะ อืม จะ จะต้องซ่อมให้มันเสร็จก่อน กำลังสั่งซื้อตัวปั๊มติ๊กเสริมแรงดัน คือปั๊มติ๊กมันจะคั่นอยู่ระหว่างถังน้ำมันกับตัว ไส้กรองตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มแรงดันเข้าสู่ไส้กรองตัวนี้จากไส้กรองตัวนี้ไปเข้าสู่ด้าน suction end ของตัวปั๊มโซล่าปั๊มหัวฉีดนะครับ มันจะเพิ่มแรงดันขึ้นเมื่อแรงดันขาเข้าเพิ่มมากขึ้นแรงดันขาออกก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน อาจจะเพิ่มมากขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะหรืออาจจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับก็ทำให้ เครื่องยนต์ไม่ดับคือมีน้ำมันป้อนไปเลี้ยงหัวฉีดเพียงพอ ด้วยแรงดันที่เหมาะสมโอเคนะครับนี่เป็นข้อสันนิษฐานและลุงจะทำต่อไปหลังจากที่ได้รับตัวปั๊มติ๊กเรียบร้อยแล้วแล้วจะมาอัปเดตแสดงผลรายงานผลให้ทราบอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ